ถ้าวันหนึ่งคุณเศร้า คุณท้อ คุณเครียด หรือคุณรู้สึกแย่ทำให้คุณไม่มีความสุข คุณลองทำสิ่งนี้ดูนะคะ คุณจะสร้างความสุขภายใน 1 นาทีเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดหัวใจ แล้วก็กดติดตามค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า ระหว่างทางที่คุณกำลังอยากสำเร็จ คุณลุกขึ้นมาทำออนไลน์ คุณลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ ๆ ก็จะมีคนที่ไม่เห็นด้วย หรือจะมีคนที่คิดไม่ดีกับคุณ คิดร้ายกับคุณมันเป็นสิ่งที่คนสำเร็จต้องเจอ คุณต้องเจอปัญหา คุณต้องเจอความท้าทายอยู่แล้วค่ะ แต่ครูซ่านะคะ ให้ทางแก้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือ ให้คุณถามตัวเองว่าสิ่งนี้ที่คุณเจอเขากำลังให้อะไรคุณอยู่ คุณกำลังได้ของขวัญอะไร คุณกำลังเรียนรู้อะไรกับมัน มันกำลังสอนอะไรคุณถ้าคุณเจอปัญหา อย่าทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อ แต่ทำให้ตัวเองเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์และได้ประโยชน์จากมัน เปลี่ยนจากปัญหาให้กลายเป็นแรงผลักดัน ต่อค่ะ ข้อที่2 บางครั้งเรากลับมาที่บ้าน เราไม่ควรจะเอาพลังงานลบเรื่องลบๆกลับเข้ามาที่ครอบครัว ให้คุณนะคะไปอาบน้ำแล้วก็เอาน้ำนะคะ ล้างตัวเลยค่ะ เอาน้ำเนี่ยนะคะสาดลงมาที่ตัวเลยแล้วให้คุณนึกถึงว่าคุณล้างพลังงานลบๆออกล้างความคิดลบๆอะไรที่มันไม่ดีสำหรับคุณล้างทิ้งออกให้หมดเลยค่ะ เพราะการอาบน้ำคือการชำระล้างร่างกาย และคุณก็สามารถชำระล้างจิตใจของคุณได้ด้วยค่ะ ลองเอาเทคนิคข้อที่2นี้ไปทำดูค่ะ ข้อที่3ให้คุณขอบคุณตัวเอง ขอบคุณสิ่งที่มี ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยค่ะ ที่คุณน่ะสร้างมันมา แล้วคุณน่ะสร้างมันด้วยสองมือสองเท้าของคุณ เขียนคำขอบคุณหรือพูดขอบคุณตัวเองให้มากที่สุด แล้วคุณจะมีพลังบวก คุณจะไปต่อ คุณจะโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วคุณจะไปต่อเพื่อคนที่คุณรักอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้และคลิปนี้สามารถเป็นประโยชน์ให้กับคนอีกหลายคนได้ ให้คุณนะคะ ฝากกดแชร์ ฝากกดใจ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์มาด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ด้วยรักครูซ่าค่ะ